จุดต่อสายลายด้านบนของเบรกเกอร์ลูกย่อย จุดต่อสาย neutral busbar neutral และจุดต่อสาย ground busbar ground นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อสายไฟภายในตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ภายในตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตกันก่อนนะครับ เบรกเกอร์เมน RCBO อุปกรณ์ป้องกันแรงดันไฟตกไฟเกิน เบรกเกอร์ลูกย่อย busbar neutral และ busbar ground นะครับ ต่อไปเรามาต่อสายไฟภายในตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตกันเลยนะครับ สายต่อหลักดิน สายสีเขียว มาจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground ขนาดของแท่ง ground ใช้ขนาด5/8 ความยาว 2.4 เมตร สาย neutral สายสีฟ้า ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าด้านบนของเบรกเกอร์เมนนะครับ ออกด้านล่างของเบรกเกอร์เมน ก็จะมาเข้าด้านบนของอุปกรณ์ป้องกันไฟตกไฟเกิน ออกด้านล่างของอุปกรณ์ป้องกันไฟตกไฟเกิน ก็จะมาเข้า busbar neutral สายลายสายสีน้ำตาล ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้าด้านบนของเบรกเกอร์เมน ออกด้านล่างของเบรกเกอร์เมน ก็จะมาเข้าด้านบนของอุปกรณ์ป้องกันแรงดันไฟตกไฟเกิน ออกด้านล่างของอุปกรณ์ป้องกันแรงดันไฟตกไฟเกิน ก็จะมาเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์ลูกย่อยนะครับ ต่อไปเรามาดูจุดต่อใช้งานของตู้คอนซูมเมอร์ยูนิตไปหาอุปกรณ์กันก่อนนะครับ จุดต่อสายลายด้านบนของเบรกเกอร์ลูกย่อย จุดต่อสาย neutral busbar neutral และจุดต่อสาย ground busbar ground นะครับ ถ้าเราจะต่อใช้งานระบบแสงสว่าง จุดต่อสายลายด้านบนของเบรกเกอร์ลูกย่อย จุดต่อสาย neutral busbar neutral ถ้าเราจะต่อใช้งานระบบเต้ารับ จุดต่อสายลายด้านบนของเบรกเกอร์ลูกย่อย จุดต่อสาย neutral busbar neutral และจุดต่อสาย ground busbar ground นะครับ สาย neutral ที่ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า จะมาผ่าน busbar ground ก่อนจะเข้าเบรกเกอร์เมนนะครับ